ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมช่องอัษฎาวุฒิบอนสีนะครับ เดี๋ยววันนี้ แบ่งปันให้ นะครับบอนสีสวยๆนะครับผมนะครับ <coughs> ครับที่เห็นอยู่นี่คือ กระถาง8ทั้งหมดเลยนะครับผมนะครับนี่จะเป็นปีศาจแดงหน้าลูกตาลนะครับผมนะครับ นะ อยู่ที่950นะครับ ต่อมาก็เป็น Sunset Sky หลอดใหม่เริ่มกลางแล้วนะครับผมนะครับ ที่ผมขี้ดูนะครับ Sunset Sky นะครับผมนะฮะ โอ้โหนะ แลจะแจ่มกว่าทุก ใบเลยเนาะ มันยังกลางไม่สุดลูกค้านะครับ Sunset Sky นะครับกระถาง8นะครับนะ2,950 บาทนะครับผม ต่อมาเป็นหอคำหลวงนะครับอันนี้เป็นแยกหน่อนะลูกค้าเดี๋ยวผมให้ดูใกล้ๆนะครับหอคำหลวง ถัง8นะครับ นะ โหนะสวย สวยขี้แตกขี้แตนเลยลูกค้า ครับ อยู่ที่550นะครับผม550 บาทนะครับ อันนี้เป็นหน่อด้วยนะลูกค้านะครับ อยู่ในกระถาง8ด้วยนะครับผมนะครับ นะเลย ดู Sunset นะครับผมนะครับ2,900นะครับผม50 บาท ปีศาจแดงหน้าลูกตาลนะครับผม950นะครับนะถามกระถางแล้ว ต่อมาก็เป็น ดาราประกายไฟนะครับผมนะครับดาราประกายไฟ เดี๋ยวผมปล่อยหน่อให้นะครับผมนะครับผมแยกหน่อมาใกล้ หลอดใหม่ใกล้มาแล้วนะ เดี๋ยวให้ดู ขอโทษทีนะครับ ยังไม่มาเลย ครับได้ 5-6 วันแล้วครับผมนะครับ ใกล้มาแล้วครับผม ดาราประกายไฟนะครับผมนะครับ อันนี้เป็นต้นแม่เขานะครับผมนะลูกค้า เป็นต้นแม่เขานะฮะ เขาแบ่งหน่อให้ผมคืนทุนบ้างนะครับผมนะครับ คลิปที่แล้วเปิดอยู่950ไม่ไปครับ วันนี้เอาไปแบบนั้นเลยนะครับผมเอาไป550นะครับผมเป็นดาราตัวใหม่นะครับดาราประกายไฟอันนี้เป็นหน่อด้วยนะหน่อของต้นนี้นะครับผมนะครับ แม่ไม่ต้องพูดถึงครับผมซื้อมา อ๋อ เห็นใกล้ๆหน่อย รู้จำกันได้ป่ะ ดาราประกายแสงนะครับผมนะครับ ดาราประกายแสงนะดาราประกายแสงจะมีอยู่3-4หน้านะครับผมนะครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งหน้านะครับผมจะเป็นหน้าม่วงนะฮะด่างแบบนี้นะครับผมนะครับประกายแสง ใบก็เริ่มจะทิ้งแล้วนะลูกค้าครับผมนะครับพอน้องโตนะครับผมนะน้องได้อาหารดีน้องก็โตแล้วก็ด่างดีนะครับผมนะฮะ ดาราประกายแสงนะครับผมนะครับอยู่ที่ 3,300 บาทนะครับอยู่ในกระถาง8นะครับผม นะครับดาราประกายแสงนะครับผมนะฮะ 3,300 บาทนะครับผมนะครับ ต่อรองได้นิดหน่อยครับผมนะครับ ให้ได้ผมก็ให้นะครับผมอันนี้เป็น อุกาบาตนะครับผมอุกาบาตเป็นไม้ปลายปีที่แล้วนะไม้แลนะครับผมนะอันนี้เป็นหน่อด้วยนะครับผมนะฮะแบ่งอยู่ที่300 บาทนะครับผมอุกาบาตนะครับผมนะฮะ ต่อมาก็เป็น พรพระเจ้าตากนะครับผมนะครับไซส์ใหญ่แล้วนะพรพระเจ้าตาก ได้อยู่ที่250นะครับผมนะฮะ250พรพระเจ้าตากนะครับผมนะครับ ต่อมาก็เป็นไม้บอนใบหอกแล้วนะครับผมนะครับบอนใบหอกโหหลอดใหม่เนาะ มันจะเป็นแบบ ต่างสวยด้วยนะขนาดนี้กระถางนี้ให้อยู่ที่ เอาไป250นะครับผมนะครับ ต่อมาสมซานกระถางนี้นะฮะเดี๋ยวนี้ผมลดราคาให้นะครับผมนะครับลดราคาให้นะครับผมนะครับ ไม่ไปสักทีนะครับอยากให้ไปอยู่กับลูกค้านะครับผม สมซาน นะฮะ สมซานก็มีนะ แล้วก็มี เจ้าของไม้ ของอะไรพันทิพย์นะครับผมนะฮะ กระถางนี้นะครับเอาไป600 บาทนะครับผม600 บาทนะครับผมจาก900นะครับผมนะฮะปล่อยไม่ไป เอาขาดทุนเลยนะฮะเดี๋ยวไปเอาตัวอื่นเอา ครับกระถางนี้นะครับผมนะครับเป็นกิจอสูรนะครับผมนะครับ ดูนะฮะอันนี้เป็นแยกหน่อด้วยนะครับผมนะครับ จับกล้องไม่นิ่ง และยังไม่พอนะหมุนอีกลูกค้างง ครับผมกระถางนี้นะครับผมเอาไป450นะครับผมนะครับ เป็นหน่อนะลูกค้ากระถางนี้กิจอสูรนะครับผมนะครับเป็นชื่อลอยนะครับผมนะครับกระถางนี้ก็ เป็นแยกหน่อเหมือนกันนะครับผมนะครับ กระถางนี้ก็กริดอสูรนะครับผมนะฮะงัดออกจากต้นแม่นะฮะต้นแม่นะ ก็โตแล้วด้วยนะครับผมนะมีเขี้ยวเพียบเลยกระถางนี้นะกริดอสูรนะครับผมนะครับ กระถางนี้นะให้อยู่ที่700 บาทนะครับผมหน่อใหญ่ลูกค้า เขี้ยวเพียบเลยนะครับผมนะฮะ ไปแคะเอาไปแงะ ต่อกันเลยครับนะเดี๋ยวมาดูว่าเดี๋ยวปล่อยดารานพรัตน์เดี๋ยวจะลืมกันว่าผมก็มีดารานพรัตน์อยู่นะครับผมกระถาง8นะลูกค้าดารานพรัตน์ป้ายเขียวนะครับผมนะครับ ดารานพรัตน์ป้ายเขียวโอ้โหนี่ทองเข้าเลย นะลูกค้า เป็นแบบ ไม่ด่างขี้แตกขี้แตนงี้นะครับนะ คือมันไม่ค่อยได้แล้วนะไม่ค่อยได้แสงนะพอจะได้แสงหน่อยก็มาเลยนะครับผมกระถางนี้นะครับกระถาง8นะครับผมดารานพรัตน์ป้ายเขียวนะครับผมนะฮะ มันป้ายไม่ค่อยเยอะนะครับเอาไป350นะครับผมนะครับ ถัง8นะลูกค้า อ่ะปล่อยให้อุ้ยอันนี้ปล่อยไม่ได้อันนี้ซื้อแพง อ๋อนี่ครับผมนะฮะลูกค้าดาราป้ายเขียวนะครับผม กระถางเล็กเขาก็ขายกัน200แล้วนะครับผม200 บาทแล้วดาราป้ายเขียวนะครับผมกระถาง4อะครับผมนะครับ อ่ะกระถาง8ไปเลยลูกค้านะครับผม350นะครับผมนะครับ เดี๋ยวทำความสะอาดตู้หน่อยครับ อันนี้อ๋ออันนี้ ใช่ อันนี้ก็อีกไซส์ครับผมดาราป้ายเขียวนะครับผมนะฮะ เป็นเขียวแบบนี้นะลูกค้าเขียวแบบเลกาซี่อ่ะลูกค้านะครับผมนะครับ เอาไปอัดแดดเอานะครับผมนะครับ350นะครับผมแบ่งให้3กระถางกระถาง8นะครับผมนะครับ350 บาทนะครับผม เอาตัวพื้นดำหน่อยไหมดารานพรัตน์นะครับผมนะฮะ พื้นดำดำ ด่างเขียวขี้ม้านะครับผมนะครับ นี่อย่างเงี้ยครับผมนะด่างเขียวขี้ม้าอย่างเงี้ยครับผมนะครับ มันไซส์ใหญ่อะลูกค้าเนาะ ผมว่าแพ็คลำบากเหมือนกันนะฮะ กระถาง12อะลูกค้ากระถางนี้ครับผมนะครับ เอาไป1,500นะครับผมนะครับ กระถางนี้นะ หัวเบ้อเร่อแล้วครับผมนะครับ นี่ก็เป็นพวกเขียวขี้ม้าเหมือนกันนะครับผมนะครับ อันนี้กระถาง12หมดแล้วนะครับผม แบ่งตัวนี้นะครับผม1,500 บาทนะครับ ดูพื้นด่างเนี่ยดาราบ้านใครยังไม่มีแบบด่างแบบนี้นะครับ ผมเป็นเขียวขี้ม้านะครับผม นะครับ แบบนี้นะครับผมนะครับ ก็รับน้องไปเลี้ยงได้นะครับผมนะฮะ อ๋อนี่ดารา โหกระถาง8ใหญ่วะเนาะลูกค้าว่าไหมใหญ่จัดแล้วนะครับผมนะครับ เอาไป หูหลอดใหม่ลูกค้า เนาะ ครับผมกระถางนี้นะเอาไป450นะครับผม450 บาทนะครับผมนะฮะแม่ค้าเอาไปต่อได้เลยครับ700-800ครับตอนนี้ครับผมนะกระถาง8แล้วครับผมนะ กระถางนี้ขออยู่ที่ โอ้โหอันนี้พื้น ตัวเนี้ยลูกค้าขอโทษทีเดี๋ยวจะจับกล้องไว้ นะ เป็นแบบแม่เดียวกันนะครับผมนะอันนี้น้องเป็น เหมือนเป็นหน่อนะครับผมนะฮะ กำลังเก่งเลยนะครับผมนะครับ ถางนี้ก็กระถาง8แล้วนะลูกค้า สูสีดูดีกันนะครับผมนะครับ ก็กระถางนี้ให้อยู่ที่600 บาทนะครับผม600 บาทนะครับผมนะฮะถัง8ครับ เนี่ยครับ350นะครับผมกระถาง8ดารา เลกาจี้นะครับผมไม่ใช่นะ อ้าวนี่กระถางนึงครับผมป้ายเขียวนะครับผมโอ้ยตัวนี้ใหญ่นะป้ายดีซะด้วยเขียวขี้ม้าด้วยครับผมนะครับ นะเอาไป350นะครับผมนะครับ ให้แม่ค้าไปต่อนะครับผมนะครับ เลี้ยงไว้ก็ไม่เสียหายดารานพรัตน์นะครับผมนะครับ นะ ดาราป้ายเขียวพื้นโอ้โหออกดำๆเลยนะครับผมนะครับ นะ เอาไป350นะครับผม350 บาทโอ้โหตัวนี้เปิดนะเปิดแบบ เปิดบอกออกทองทองอ่ะลูกค้านะครับผมเนี่ย กระถางนี้ก็สวยครับผมนะครับ350นะมี4กระถางนะลูกค้านะครับผมนะที่แบ่งให้นะครับผม นะ ต่อมาก็เป็นกระถาง10ถาง10มณีลักษมี โอ้โหเนาะลูกค้า เอาเท่าไหร่ดีอะนะครับผม เอาสัก มันแม่พันธุ์แล้วเนาะ มณีลักษมีนะ ถ้าผมขายแบบ ต่ำกว่า600มันก็ไม่ได้เนาะ เอาไป650นะครับผม650 บาทนะครับผมมณีลักษมีนะครับผมเอาไปทำเลยนะครับผมนะฮะใหญ่เบ้อเร่อเท่อแล้วนะครับผม650 บาทนะครับผมมณีลักษมีแม่พันธุ์นะครับผมนะครับ หรือว่า <coughs> เอาไซส์เล็กไซส์กระถาง6นะ มณีลักษมีนะครับผม นี่หลอดใหม่อย่างเทพเลยลูกค้านะครับ400ไม่ไปเนาะ เอาไป350นะครับได้ไหมได้เนาะ แหมคนกันเองอยู่แล้ว350แล้วครับผมนะครับน้อง ก็แบบ เป็นแม่เดียวกันเลยแต่คนละรุ่นกันนะครับผมอันนี้เอาไป350นะครับผม อันนี้เอา650นะครับผมนะฮะแบ่งครับผมโหนั่นนะคุ้มค่าครับผมถัง8แล้วด้วยครับนะฮะไม่ใช่ถัง8ถัง10ลูกค้า <coughs> ถัง10เนี่ยนะครับผม นี่ครับมณีวาสนานะครับผมนะครับจริงๆน้องอยู่ในกระถาง8นะ ผมแบบ เมื่ออาทิตย์ที่แล้วผมเลยเปลี่ยนเป็นกระถาง อะไร ถัง6หน่อย เพื่อประหยัดนะครับผม ไม่ประหยัดก็ไม่เหลือนะครับผมแต่ตอนนี้ก็เลยว่าแต่ผมเห็นแล้วทั้งเขี้ยวทั้งหัวโอ้โหเกือบเท่ากับกระถาง4แล้วครับผมมณีวาสนานะครับผมนะฮะดูลายเขานะฮะ โหดูนะลูกค้ากระถางนี้เอาไป200 บาทนะครับผม200 บาทนะ โหแบบผ่าได้บานเบอร์นะครับผมนะฮะถ้าคนแบบคนทำไม้นะครับผม แล้วดูอ่ะปกติมณีวาสนาจะแบบ ประมาณว่าดำป้ายแดงอะไรประมาณนี้นะครับผมจะไม่ค่อยทองเข้าตัวนี้แบบหัวมันแก่แล้วนะลูกค้านะครับ200 บาทนะครับผมนะครับ สีกาญจนานะครับผมอันนี้เจน3เปล่าไม่รู้นะครับผมนะครับ นะ สีกาญจนานะครับผมกระถางนี้นะฮะ ใบเบี้ยไม่ต้องซีเรียสนะครับผมซื้อมาในนามเจน2ใบเบี้ยเนี่ยพวกนี้มันก็เอาแบบนี้ไปเลยนะครับผมนะครับแข็งดิกนะครับผมนะฮะ นะแต่ผมก็ไม่ตัดให้นะเดี๋ยวคุณลูกค้าจะไปซีเรียสนะครับผมไม่ตัดนะฮะเอาไปแบบทั้งฟอร์มเลยนะครับผม100 บาทสีกาญจนาเจน2นะครับผม100 บาท <coughs> อันนี้ดาราจักรวาลนะครับผมนะครับอันนี้ก็เป็นหน่อใหญ่เลยครับผม นะครับดาราจักรวาลกระถางนี้เอาไป150 บาทนะครับไม้แรไอเทลนะครับผมนะฮะ กระถางนี้นะผมไม่ทราบชื่อนะเป็นบอนใบหอกลายไทยนะครับผมโชว์กระดูกนะครับผมนะอันนี้แดบแดงพื้นแดงทองนะครับผมนะครับปนเขียวโอ้โหลายไทยลายกระหนกเรานะครับผมนะครับ นะฮะกระถางนี้เอาไป150 บาทนะครับผมนะครับ ใบหอกลายไทยนะครับผมอ่ะไม้แรไอเทมนะครับผมนะที่กำลังโด่งดังอยู่ในขณะนี้ครับ น้องมีนามว่าทองทั่วนะครับผมนะครับ ทองทั่วนะครับผมกระถางนี้นะอยู่ที่800 บาทนะครับผม800 บาทนะครับทองทั่วนะครับมา700แล้วประมูลชนะเขาด้วยนะครับผมนะครับทองทั่วนะครับผมเป็นไม้ตัวใหม่นะครับผมนะครับ ผมว่าผมปิดประมูลที่ถูกที่สุดนะครับเอาแบ่งให้นะครับผมเอามาประดับไลท์นะครับผมนะครับอยากจะมีไม้แลเอาไว้ลูกค้าได้แบบ เอฟกันนะฮะไปต่อนะครับเพราะเป็นไม้ใหม่นะครับไม้ต้นปีนี่เองนะครับผมนะครับ ทองทั่วนะครับผมนะครับ800 บาทนะครับผมต่อมาเป็นคนึงหานะครับผม ไม่ใช่วิมานดินนะครับผมนะครับไม้ใหม่นะครับผมคนึงหานะตอนโตนะแบบ ผมเอาได้แต่ตอนเล็กอะนะครับผมนะครับกระถางนี้นะครับผมคนึงหานะครับผมนะน้องมีนามว่าคนึงหานะครับผมคนึงหานะ คนึงหาได้อยู่ที่200 บาทนะครับผมมี2ต้นนะอันนี้แบบเข้มข้นเลยนะครับผมคนึงหานะครับผม200 บาทนะครับผมนะฮะเป็นไม้ ฟอร์มกระถาง6เล่นกันอยู่เกือบพันแล้วนะครับผมนะครับเพราะหน้ามันจะเข้มขึ้นแล้วก็จะด่างนะฮะอันนี้อยู่ที่200นะครับผมมี2ต้นนะครับผมมืดอีกแล้วนะครับผมนะครับ อ่ะเดี๋ยวปล่อยดาริกาหน่อยนะครับผมดาริกาเจน2นะครับผมดาริกาเจน2หลอดใหม่เนี่ย สวยเลยนะครับผมนะครับกระถางนี้นะครับดาริกาเจน2ขออยู่ที่150 บาทนะครับผมดาริกาเจน2นะครับ150 บาท อ้าว กระถางนี้นะครับผมนะครับ ใครไวใครได้นะเดี๋ยวผมจะเทไม้หอกเทพให้นะครับผมนะครับ เป็นลูกมณีล้อมเพชรนะครับผมนะครับ เป็นลูกมณีล้อมเพชรใบนี้เหมือนจะ ออก นะ มันเป็นด่างม่วงอ่ะลูกค้านะครับผมตัวนี้ออกด่างม่วงเลยนะครับผมลูกของมณีล้อมเพชรใบหอกนะครับผม กระถางนี้นะครับใครไวใครได้นะครับ650 บาทนะครับผม650 บาทรับประกันว่าด่างเทพนะครับผมนะฮะตัวนี้นะครับผมนะครับ เลี้ยงไว้แล้วยังก็เทพเลยนะฮะ อ่ะต่อมาก็เป็นดารานพรัตน์นะครับผม ดารานพรัตน์ป้ายเขียวนะครับผมนะครับป้ายเขียว กระถาง6นะครับผม แหม ด่างดีซะด้วยนะครับผม150 บาทนะครับผม150 บาทดารานพรัตน์ป้ายเขียวเขียวนะครับ อันนี้ก็เป็นบอนใบหอกนะครับผมนะครับ150 บาทนะครับผม นะ ดูหลอดใหม่เริ่มกัดสีนะครับผมนะครับ150 บาทนะครับผมนะฮะ ใบหอกลายไทยเนี่ยอันนี้ใหญ่ขึ้นมันก็จะประมาณนี้นะครับผมนะครับ นะ ก็มีอยู่หลายต้นนะฮะเริ่มกัดสีนะครับผมนะฮะ ฝากทองถ้วยเลยนะครับผมทองถ้วยนะครับ800 บาทนะครับเอากำไรแค่ครึ่งร้อยนะครับผมนะฮะ โอ้ถังนี้เอาไหมครับผมนะครับใหญ่นะดารานพรัตน์นะครับผม กระถางนี้นะครับผมนะ ฟังดีๆนะครับผมเอาไป550นะครับผมโหดูลูกค้า พื้นดำขี้หมานะครับผมนะครับนะแล้วก็ป้ายพาสเทลนะครับผม550นะครับผมกระถาง8นะครับผม แต่พวกนี้ใบป้อมผมยังไม่ได้คงไม่ได้ทุนคืนแน่นอนนะครับผมเป็นตัวใบป้อมนะครับผมนะฮะ อู้แม่กอด ขายไม้นะลูกค้า ไม่เอานะครับอินซีนะครับผม นะ อีตัวเนี้ย กำลังเก่งเลยนะ950นะครับผมนะครับอีตัวเนี้ยสุดๆแล้วนะครับผมนะครับ เก่งขึ้นเก่งขึ้นเลยนะครับผม950นะครับบอลใบหอกกระถางนี้นะครับผมนะฮะ เอา ปีศาจแดงนะครับผมปีศาจแดงนะครับ ปีศาจแดงกระถางนี้นะอันนี้หลอดใหม่นะลูกค้า ปีศาจแดงกระถางนี้นะครับได้อยู่ที่400 บาทนะครับผมปีศาจแดงกระถางนี้นะครับได้อยู่ที่300 บาทนะครับผมนะครับ300 บาทเล็กลงมาหน่อยนะครับผมนะครับตัวนี้ติดแผงนะลูกค้านะครับ300 บาทนะครับผมนะครับกระถางนี้นะฮะ300 บาทนะครับปีศาจแดงนะครับ แพ็คยากครับผม เอามณีวัฒนเอ้ยไม่ใช่มณีเมฆขลานะครับผมมณีเมฆขลานะฮะฟอร์มนี้เอาไป250นะครับผมมณีเมฆขลานะครับผม ดอกใกล้มาแล้วครับ ใบหอกนะครับผมใบหอก คมเขี้ยวศูนย์นะครับผมนะครับ โหเนาะลูกค้า มาขึ้นเรื่อยๆนะลูกค้ากระถางนี้เริ่มเปิดแล้วนะครับผมนะครับกระถางนี้ไป450นะครับผม นะครับ อ่ะกระถางนี้นะครับผม ครับ ดูนะฮะ กระถางนี้นะครับ อยู่ในกระถาง8นะลูกค้า นะครับคมเขี้ยวศูนย์นะครับผมเป็นชื่อร้อยนะลูกค้านะครับคมเขี้ยวศูนย์นะครับผมได้อยู่ที่550นะครับผมนะครับกระถางนี้นะ แต่ผมว่ากระถางนี้แสบสุดนะ กระถางนี้นะครับผม กระถางนี้นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตคลี่นะ คลี่นะครับไม่ใช่ขี้นะครับ อ่ะกระถางนี้เอาไป450นะครับผมไม้มี หัวใหญ่แล้วนะครับผมทำจำนวนได้เลยนะครับผมนะ กระถางนี้แปลกนะครับเป็นแบบขนนกนะครับผมนะฮะ ดูหลอดใหม่ลูกค้า หลอดใหม่มันแบบ มันสวยอะลูกค้ากระถางนี้เอาไป450 บาทนะครับผมนะครับ450 บาททั้งกระถางนี้นะ อุ้ย18 นาทีเหรอ ครับลูกมณีล้อมเพชรนะครับผม อันนี้เป็นหน้าน้ำตาลนะครับผม คือ เฮียโอ๊ตน่าจะได้ไปแล้วนะแต่ต้นรุ่นพี่เขานะครับผม กระถางนี้นะครับ ออกจะ ต้องรออีกสัก เดือน2 เดือนนะครับ มันจะกัดสีเหลืองทองแบบ ด่างนะครับผมนะครับ อันนี้มันยังมีเขียวมากหน่อยนะครับเดี๋ยวให้ดู หลอดใหม่มันเริ่มมาแล้วนะครับผมนะครับกระถางนี้นะครับเอาไป400นะครับผม410 บาทนะครับผม ศิลาหุ้มทองนะครับผมนะฮะ กระถางนี้นะครับมี2ต้นนะครับผมนะฮะศิลาหุ้มทองนะครับผมนะครับเป็นตัวแผงนะครับได้150นะครับผม2ต้นนะครับ150กระถาง6แล้วครับ กระถางนี้เป็น อะไรอ่ะเป็นไม้ตัวเก่านะวิจิตรบรรจงนะครับผมนะครับ วิจิตรบรรจงเป็นบอลป้ายสวยมากเลยนะครับผมนะฮะ วิจิตรบรรจงนะครับอยู่ในกระถาง8แล้วนะครับผมนะฮะเป็นตัวแม่พันธุ์แล้วนะครับผม250นะครับผมวิจิตรบรรจงนะครับผมนะครับวิจิตรบรรจง250 บาทนะครับผมนะครับพี่ไพศาลนะ ผมว่าตัวนี้น่าเก็บครับผม เศรษฐีหมื่นล้านนะครับผมไม้เหลืองนะครับผมนะฮะไม้เหลืองเศรษฐีหมื่นล้านนะครับผมอันนี้เจน3แล้วด้วย หยอกหยอกครับผมมีเจนเดียวครับหมื่นล้านครับ ครับกระถางนี้นะครับ กระถางนี้100 บาทนะครับผม100 บาทนะครับไม้เหลือง บอลใบหอกนะครับผมนะครับ ใบหอกนะครับ ใบหอก หรือใบไผ่ เดี๋ยวให้ดูเนื้อนะลูกค้า ไม่รู้มีหูป่ะนะ ผมชอบไม้ที่มีหูแปลก ครับกระถางนี้150นะครับผม บอลใบไผ่แล้วกันนะครับผมไอ้แต่เริ่มมีสะโพกแล้วลูกค้าดูฮะ เริ่มมีสะโพกนะฮะ ใบหอกแล้วกันครับ เทพสายลุงนะครับตัวหน้าช็อกโกแลตนะครับผมนะครับเทพสายลุง ไซส์แม่พันธุ์นะฮะ เทพสายลุงนะครับ ครับกระถางนี้นะฮะโหมันชนกล้องแล้วลูกค้า ครับกระถางนี้ได้อยู่ที่300 บาทนะครับผมนะครับ300 บาทนะครับเทพสายลุงกระถางนี้ไปทำจำนวนได้เลยครับนะฮะ หรือจะเอากระถางนี้ก็ได้นะครับผมนะครับ เป็นหน่อนะครับผมนะครับเทพสายลุงเป็นตัวใบป้อมนะครับผมนะฮะใบป้อมใบพัดนะครับผมนะครับกระถางนี้เป็นหน่อนะครับ200 บาทนะครับผมอยู่ในกระถาง6แล้วครับผมนะ หรือจะเอากระถางนี้นะครับ ถางนี้มันออกดอกกันนะลูกค้านะครับเป็นตัวหน้าช็อกโกแลตนะครับผม ดอกมันมาแล้วนะครับ ครับกราบขอบพระคุณอย่างสูงนะที่ดูจนจบคลิปนะครับผมนะครับ โอ้โห ลืมปล่อยนะลูกค้าเดี๋ยวเอาสักหน่อยนะ ได้มาใหม่นะ มงคลจักรวาลนะครับผมนะครับมงคลจักรวาลอันนี้เป็นตัวแผงนะครับผมนะครับ มงคลจักรวาลนะฮะ ไม้แรไอเทมนะครับผมมงคลจักรวาลกระถางนี้เอาไป650นะครับผมมงคลจักรวาลนะครับ650 บาทนะครับผมเป็นตัวแผงนะครับหายากนะฮะ อันนี้เป็นตัวหน้าเดิมนะครับผมนะครับ เป็นตัวหน้าเดิมเป็นแยกหน่อด้วยนะครับผมมงคลจักรวาลนะครับผมนะครับ นะกระถางนี้ได้อยู่ที่ เอาไป950แล้วกันนะครับผม นะครับมงคลจักรวาลนะครับเป็นหน่อด้วยนะครับผม เขี้ยวน่าจะเพียบแล้วครับผมนะครับ กระถางนี้เป็นพายกระซิบนะครับผมนะครับพายกระซิบนะครับผม พายกระซิบได้อยู่ที่200 บาทนะครับผมนะครับ200 บาทนะฮะพายกระซิบนะครับผมนะครับ200 บาท เทพ ดาราทองนี่เหลืออยู่2กระถางนะครับผมนะครับใครจะเอานะครับ กระถางละ200 บาทนะครับผมนะครับดาราทองนะครับกาบดาราทองนะฮะ อันนี้เป็นมงคลทองนะครับผมนะครับเอ้ยทองมงคล มงคลทอง ประมาณนี้ครับผมนะครับเป็นไม้ใหม่ผมจำชื่อไม่ได้นะครับเป็นไม้เหลืองนะครับผมนะครับ กระถางนี้นะครับผม อยู่ที่550นะครับผมนะครับ ทองมงคลนะครับผมไม่ใช่มงคลทองทองมงคลนะครับ อ่ะผมเปิดนีออนนะครับผม ว่าจะไม่เปิดนะนีออน นีออนกระถางนี้นะครับผม950นะครับผมนะครับอันนี้เท่าทุนนะ เปิดให้นะครับผม950 บาทนะครับผมนีออน ไม้ของสวนนาคานะครับผมนะครับ ครับกราบขอบพระคุณอย่างสูงที่ดูจนจบคลิปครับผมนะครับวันนี้ขอสวัสดีครับ